สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกับช่องจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์นะคะ วันนี้นะคะจะจะมีนะคะเลขเด็ดนะคะเลขล็อกเนาะของพระครูบาบุญชุ่มนะคะ เอามาฝากเพื่อนๆกันเนาะหลังจากนะคะที่ชุดเก่านะคะได้อั้นไปชุดใหม่จะมานะคะ ขอบอกไว้เลยนะคะว่า ชุดเก่านะคะออกมาได้แค่สองวันเนาะอั้นเต็มที่เลยนะคะ ชุดใหม่ให้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆก็เอามาเปรียบเทียบไว้ได้ดูกันได้นะคะสำหรับพระครูบาบุญชุ่มนะคะงวดวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามเนาะซึ่งชุดเก่านะคะจะเป็นชุดเลขเด็ดเลขลับนะคะ ส่วนชุดใหม่จะเป็นเลขเด็ดเลขล็อกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าสำหรับชุดเก่าชุดใหม่นะคะวันนี้ จะมีชุดไหนนะคะน่าน่าลุ้นกันบ้างนะคะสำหรับเพื่อนๆเนาะที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้จ๋าด้วยนะคะ ที่สำคัญที่สุดเลย อย่าลืมกดกระดิ่งที่มุมขวาด้านบนของคลิปเพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปนะคะ ต่อไปคลิปใหม่ๆนะคะ มีเลขชุดใหม่มานะคะ จะได้รับรู้ก่อนใครเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ สำหรับเลขชุดของพระครูบาบุญชุ่มนะคะ ชุดเก่านะคะจะเป็นเลขเด็ดเลขลับนะคะ งวดวันที่หนึ่งมีนาคมนะคะสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะคะอ่างวด วันที่หนึ่งนะคะให้มาเนาะจะมีสามแปด แปดสามนะคะเก้าสามแปด เก้าแปดสามนะคะ ซึ่งวันนี้ก็เข้าทั้งชุดสองตัวและสามตัวตรงๆเลยนะคะสำหรับวันนี้เนาะเพื่อนๆก็ได้โชคกันไปเต็มๆหลายท่านเลยนะคะสำหรับพระครูบาบุญชุ่มงวดวันที่หนึ่งมีนาคมหกสามนะคะชุดเลขเด็ดเลขลับนะคะ เดี๋ยวเรามาดูชุดต่อมานะคะชุดนี้นะคะจะเป็นของงวดวันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะคะ เลขเด็ดเลขลับนะคะอ่างวดวันที่สิบหกมีนาให้มาหกสี่สี่หกนะคะเจ็ดหกสี่ สามสี่หกนะคะ ซึ่งงวดนี้พระครูบาบุญชุ่มเนาะให้มาก็เข้าเป็นชุดสองตัวบนนะคะ ชุดสองตัวบน ซึ่งตัวเลขที่ออกนะคะสี่สี่หกเนาะก็เข้าสี่หกบนตรงๆนะคะสำหรับเลขเด็ดเลขลับงวดวันที่สิบหกมีนาหกสามนะคะ แต่นะคะหลังจากนั้นนะคะก็ให้มาต่อนะคะในงวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามเช่นกันนะคะ เป็นชุดเลขเด็ดเลขลับเนาะพระครูบาบุญชุ่มให้มาเจ็ดแปดแปดเจ็ดนะคะห้าเจ็ดแปดและห้าแปดเจ็ดนะคะ อันนี้จะเป็นชุดอของเลขเด็ดเลขลับเนาะที่หลายๆท่านนะคะได้ติดตามและรอลุ้นนะคะที่จะออกในงวดวันที่หนึ่งเมษายนนะคะ แต่ผิดคาดนะคะเมื่อกองฉลากนะคะได้เลื่อนการประกาศผลฉลากกินแบ่งรัฐบาลออกไปเป็นงวดวันที่สองนะคะสองพฤษภาคมสองพั ห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ซึ่งนะคะชุดนี้เนาะ ก็ได้ออกมาเพียงแค่สองวันนะคะก็เจ้ามือนะคะปิดรับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแจ้งตัวเต็มนะคะซึ่งปิดรับทั้งเป็นชุด หกหางนะคะแล้วก็ชุดสองตัวเจ็ดแปดแปดเจ็ดเป็นที่เรียบร้อยเลยนะคะอันนี้นะคะหลายๆท่านก็ เสียใจไปตามๆกันนะคะ แต่นะคะว่าพอฉลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะประกาศผล ว่า จะเลื่อนการประกาศผลฉลากกินแบ่งออกไปนะคะก็มีชุดใหม่มานะคะซึ่งนะคะชุดใหม่นะคะก็จะเป็นเลขเด็ดเลขล็อกนะคะ ซึ่งงวดวันที่สิบหกมีนาคมนะคะอ่าให้มานะคะอันนี้จะเป็นชุดใหม่นะคะให้มา สี่ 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 หก เจ็ด เจ็ด สี่ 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 หก สี่ เจ็ด เจ็ด นะคะซึ่งเป็นเลขชุดของพระครูบาบุญชุ่มเช่นกันนะคะแต่งวดนี้นะคะ อ่าเข้าเป็นชุดสามตัวบนตรงๆและชุดสองตัวบนตรงนะคะซึ่ง หลายท่านก็อาจจะไม่เจอในชุดของเลขเด็ดเลขล็อกนะคะเป็นไปได้นะคะซึ่งตัวอาจารย์เองก็ไม่เห็นนะคะก็เพิ่งมาเห็นในวันนี้นี่เองนะคะ ก็จะมีนะคะชุดเก่ากับชุดใหม่มาเปรียบเทียบให้ดูก่อนนะคะ ซึ่งนะคะชุดเก่านะคะจะเป็นเลขเด็ดเลขลับเนาะชุดใหม่จะเป็นเลขเด็ดเลขล็อกนะคะซึ่งงวดวันที่สิบหกมีนานะคะชุดเก่านะคะจะให้มาหกสี่สี่หกนะคะก็จะเข้าเป็นชุดแค่สองตัวนะคะ แต่นะคะสำหรับเลขเด็ดเลขล็อกเนาะจะเข้าชุดสามตัวบนตรงๆและสองตัวบนตรงๆนะคะอันนี้นะคะคือ ดูนะคะดูสีนะคะก็ต่างกันมากนะคะเพื่อนๆก็สังเกตดูได้นะคะความแตกต่างนะคะสำหรับเลขเด็ดเลขลับและเลขเด็ดเลขล็อกนะคะสำหรับในงวดวันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามหากหลายท่านที่เจอนะคะก็น่าจะได้โชคกันไปเต็มๆเลยสำหรับนะคะในงวดวันที่สองนะคะสองพฤษภาคมหกสามเนาะให้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเลขเด็ดเลขล็อกนะคะชุดเก่าจะล็อกก็ล็อกไปนะคะชุดใหม่เดินหน้าเลยนะคะให้มานะคะหนึ่งห้าหนึ่งแปดสามเจ็ดนะคะเก้าหนึ่งห้า เก้าหนึ่งแปด เก้าสามเจ็ดนะคะอันนี้นะคะจะเป็นชุดของงวดวันที่สองพฤษภาคมหกสามนะคะเพื่อนๆที่ รอลุ้นอยู่นะคะเพราะว่าฉลากกินแบ่งเลื่อนออกนะคะตัวเลขน่าจะออก จากชุดเก่าไปนะคะสำหรับนะคะวันนี้จ๋าเองก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้จ๋าด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอให้เพื่อนๆทุกท่านเนาะเฮงๆรวยๆนะคะถูกหวยรวยเบอร์กันทุกคนสวัสดีค่ะ